เคยไหมทุกคนตอนไปบอกว่าฟรีดาวน์แต่พอจัดจริง ๆ แล้วโดนปรับดาวน์เป็นแสนนะคะ วันนี้นะคะพี่หน่อยก็มีอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ มีอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่จะมาแนะนำลูกค้านะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ตอนไปโดนฟรีดาวน์โดนโอ้ยโฆษณาชวนเชื่ออย่างดีสุดท้าย โดนปรับดาวน์เรียกเงินกันเป็นแถว แล้วลูกค้าก็ไม่มีเงินไปดาวน์สุดท้ายก็ไม่ได้รถออกมา ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะว่าปัญหาแบบเนี้ยที่เราไปเจอเนี่ยเจอแบบไหนรูปแบบไหนมาบ้างเผื่อพี่หน่อยอ่านแล้วอาจจะเอามาทำเป็น topic ให้ก็ได้นะคะ วิธีแก้ของลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ ที่ไปตอนไปเนี่ยเจอเซลล์ขายเนี่ยฟรีดาวน์จัดเต็มพี่มาเลยเคสแบบพี่หนูดันได้หนูทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องบอกแบบนี้ค่ะ การที่ลูกค้าจะไปจัดไฟแนนซ์เนี่ยไฟแนนซ์มันไม่ได้มีแค่ดูรถยื่นกู้แล้วก็ผ่าน การจัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้ามันมีองค์ประกอบโดยรวมหลายอย่าง ไหนจะต้องดูเครดิต ดูเอกสาร ดูหน้าที่การงาน ดูที่อยู่อาศัย ดูคนค้ำดูหลายอย่างมากๆ เพราะฉะนั้นการถามคำถามแค่ สองคำถาม แล้วการันตีลูกค้าเลยว่าฟรีดาวน์ได้ พี่หน่อยพูดตรงนี้เลยค่ะ เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ถามลูกค้าเยอะๆ ไม่เอาข้อมูลลูกค้าเยอะๆ เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าเคสเนี้ยจัดเต็มได้จริงหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งเซลล์ไม่ใช่คนปล่อยเคส แบงค์ไม่คนปล่อยเคส เพราะฉะนั้นเราต้องดูเคสลูกค้าให้เหมาะกับแบงก์ก่อน ถึงจะตอบได้ว่าเคสแบบนี้จัดเต็มได้หรือเปล่า แต่แต่สุดท้ายค่ะจำไว้เลยนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนมีเครดิต คุณจะขอฟรีดาวน์เป็นไปได้ยากค่ะ ให้รู้ตัวเองตรงนี้เลยว่าถ้าเราไม่มีเครดิต เราจะกู้แบงก์เต็มเนี่ยได้ยาก แต่ถ้าเรามีเครดิต เราสามารถที่จะจัดเต็มฟรีดาวน์ตามที่เซลล์บอกได้นะคะ ทีนี้วิธีแก้นะคะ ถ้าลูกค้าจะไปยื่นกู้ ให้ดูตัวเองเป็นให้ดูเครดิตตัวเองก่อน ว่าตัวเองมีเครดิตอะไรบ้าง แล้วเซลล์นะคะ ถามข้อมูลเซลล์ให้เยอะที่สุด เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ไม่โดนเซลล์หลอกจากไฟแนนซ์และใช้โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยพี่หน่อยย้ำเตือนลูกค้าเสมอเพราะไม่อยากให้ลูกค้าหลงโฆษณาแบบนี้ ข้อที่สองนะคะก็คือในส่วนของเงินดาวน์พี่หน่อยแนะนำว่าลูกค้าควรจะเตรียมไว้บ้างค่ะ อย่าไปใช้เลยไอ้คำโฆษณาฟรีดาวน์เพราะตอนผ่อนมันก็ผ่อนแพงเหลือเกิน ติดติดเงินดาวน์ไว้บ้างอย่างน้อยนะคะ เตรียมค่าประกันค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการไฟแนนซ์เตรียมไว้บ้าง เรามีเงินดาวน์มาการจัดไฟแนนซ์มันก็ง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้สำคัญจะซื้อรถคันแรกหนึ่งคันค่ะ เตรียมเงินดาวน์ไว้บ้าง อย่าเพิ่งไปหาโฆษณาฟรีดาวน์อุ้ยผมไม่อยากใช้เงิน ผมอยากที่จะมาจัดเต็มสุดท้ายแล้วพอกู้เต็มไปมากๆเนี่ยหนึ่งแบงค์ไม่ปล่อยสองเราติดแท็กซิ่งคิดดีๆสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะทำการยื่นกู้ไฟแนนซ์วันนี้นะคะ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่ตอนไปบอกจัดเต็มจัดเสร็จบอกว่าต้องดาวน์แล้วไม่ได้รถลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ พี่หน่อยเนี่ยมีทางออกให้นะคะ เต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิต รถคันแรกของคุณให้เราดูแลนะคะ บ๊ายบายค่ะ